เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ท่านศึกษานิเทศ ผม นายปราโมทย์ พันขาว ครูโรงเรียนมัธยมวานรนิวาส วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมถอดบทเรียน best Practice กิจกรรมต้นกล้าคนดีสู่วิถีสุจริต ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าโครงการโรงเรียนสุจริต เรามาดูประเด็นแรกนะครับ ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมนะครับ เหตุผลที่ต้องจัดทำผลงานนะครับ เนื่องด้วยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราจะพบเห็นได้ตามสื่อออนไลน์ต่างๆ ในโทรทัศน์ ใน ในหนังสือพิมพ์ก็ดีนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นอย่าง มากมายนะครับ รัฐบาลเองเนี่ยต้องการเพิ่มดัชนีภาพลักษณ์การ คอร์รัปชันนะครับ โดยการลด การทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ให้เกิดขึ้นให้น้อยลงนะครับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายในการป้องกันการทุจริตโดยปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิต สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสังคมไทยที่มีเสถียรภาพ สามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงนะครับ รวมทั้งการแก้ปัญหาเรื่องการ ทุจริตคอร์รัปชันของประเทศให้เกิดความยั่งยืนนะครับ จึงมอบให้สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคนมีความรู้เท่าทันทางการเปลี่ยนแปลง มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ โรงเรียนมัธยมวานรนิวาสได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ผมนายปราโมทย์ พันขาว ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการของนักเรียน โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส โดยใช้แนวคิดการศึกษาชั้นเรียน ซึ่งเป็นแนวคิดในการพัฒนาครูส่งผลให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ผ่านกิจกรรมต้นกล้าคนดีสู่วิถีสุจริต เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตให้กับนักเรียน ในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูการกำหนดจุดประสงค์และเป้าหมายนะครับ จุดประสงค์มีอยู่สองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างนักเรียนตามคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริต แล้วก็ข้อที่สอง เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ทีนี้เรามาดูกรอบความคิดนะครับ กรอบความคิด Input นะครับ มีผู้สอนกิจกรรมต้นกล้าคนดีสู่วิถีสุจริต มีนักเรียน แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ทีนี้เรามาดู process นะครับ เอ่อ เป็นกระบวนการในการศึกษาชั้นเรียนนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ มีการกำหนดจุดประสงค์ร่วมกัน มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมต้นกล้าคนดีสู่วิถีสุจริตนะครับ เอ่อ ซึ่งในขณะจัดกิจกรรมนะครับ จะมีครูผู้สอน แล้วก็จะมีคนสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ อพอสังเกตเสร็จสอนเสร็จก็จะเข้าสู่กระบวนการสะท้อนผล แล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงแผนการจัดกิจกรรมในลำดับต่อไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ นักเรียนมีคุณลักษณะห้าประการของโรงเรียนสุจริตนะครับ Output นะครับ มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ เกิดขึ้นสองอย่างนะครับ Output นะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็นักเรียนโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสนะครับ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาก็จะมีอันที่หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรมนะครับ อันที่สอง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ได้แก่แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม แบบสังเกตพฤติกรรมในการทำกิจกรรม คำถามท้ายกิจกรรม แล้วก็แบบบันทึกพฤติกรรมการสอนของครู แล้วก็การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับ มาดูการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล ส่วนแรกนะครับ นำข้อมูลที่ได้จากแบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม แบบสังเกตพฤติกรรมในการทำกิจกรรม คำถามท้ายกิจกรรม แล้วก็แบบบันทึกพฤติกรรมการสอนของครู แล้วก็การเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ นำมาวิเคราะห์มาหาความเชื่อมโยงของแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ แล้วก็แผนการจัดกิจกรรมเรียนรู้เรียนรู้นะครับที่ร่วมกันสร้างขึ้นนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการเรียนรู้แล้วในขั้นใดเกิดความไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็นำไปสู่การปรับปรุงแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดีขึ้นในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูผลการดำเนินงานนะครับ ผลการดำเนินงาน นะครับ เอามาดูฝั่งทางขวามือของพวกเราเลยนะครับ การจัดกิจกรรมต้นกล้าคนดีสู่วิถีสุจริตเนี่ยจะมีขั้นตอนอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ จะมีขั้นนำขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปนะครับ การออกแบบกิจกรรมนะครับจะผ่านกระบวนการศึกษาชั้นเรียนนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ ผลการสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะครับ นักเรียนเนี่ยมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตนะครับ สังเกตได้จากการตอบคำถามเพื่อประเมินในขั้นสรุปนะครับ ทีนี้กิจกรรมการเรียนการสอนถูกปรับให้เหมาะสมนะครับ ถูกปรับให้เหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ในขั้นนำ ขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปนะครับ ส่วนในขั้นนำนะครับ เพิ่มการเล่นเกมเข้ามากระตุ้นความสนใจนะครับ ในขั้นสอนนะครับ เพิ่มขั้นตอนในการนำเสนอเข้ามาด้วยนะครับ ให้เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับผล ที่เกิดจากการดำเนินงานนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยความสำเร็จนะครับ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การสนับสนุนของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ มากๆเลยนะครับ สอง ความร่วมมือระหว่างครูแล้วก็วิทยากรนักเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ สาม ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันของครูที่ร่วมกระบวนการศึกษาชั้นเรียน แล้วก็วิธีการจัดการเรียนรู้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูบทเรียนที่ได้รับนะครับ ผู้สอนมีการปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอนจากการศึกษาชั้นเรียนนะครับ สอง เกิดการสร้างเครือข่ายระบบนิเทศภายในโรงเรียนขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูการเผยแพร่นะครับ ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมนะครับ ประชาสัมพันธ์ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ แล้วก็การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยฝึกให้นักเรียนเนี่ยคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตน แล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ เงื่อนไขความสำเร็จนะครับ ข้อเสนอแนะ ในการ เพื่อการนำไปใช้นะครับ ผู้สอนสามารถนำกิจกรรมการเรียนการสอนที่พัฒนาแล้วไปใช้ในการพัฒนากระบวนการคิดแยกแยะในโรงเรียนอื่นได้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการศึกษาในครั้งต่อไปนะครับ กิจกรรมการเรียนการสอนที่พัฒนาแล้วเมื่อนำไปใช้จัดกิจกรรมในครั้งต่อไปนะครับ ให้ดำเนินการตามแนวคิดการศึกษาชั้นเรียน เพื่อพัฒนากิจกรรมให้เกิดความยั่งยืนในลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ best practice ที่ผมทำขึ้นนะครับ สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต อะไรบ้างนะครับ สอดคล้องทั้งหมดเลยนะครับ กระบวนการคิดจิตอาสามีวินัยอยู่อย่างพอเพียง แล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ สำหรับผมนะครับ ปราโมทย์ พันธ์ขาวนะครับ ครูโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ